ร่วมสนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เอนไซม์ว่างเหวียนเป่าตราโกแคส ผลิตภัณฑ์มาดาม 22 สารเพิ่มประสิทธิภาพปรับปรุงดินซิลิคอนไฟ 70 สารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคสวันชนิดเม็ด และอาหารเสริมสำหรับพืชกอแก้วโกแคสวันชนิดน้ำ
ครับกลับเข้ามาสู่ในช่วงที่ 2 ของรายการครับในช่วงของอาวุธความสำเร็จนั่นเองซึ่งเรายังพูดคุยเรื่องราวของศาสตร์แห่งความสำเร็จกันนะครับเรื่องราวของนิสัยทำงานเกินเงินเดือนส่งผลกระทบอะไรบ้างกับธุรกิจแล้วก็ถ้ามีกลุ่มคนเหล่านี้ในองค์กรมากๆจะดีหรือไม่ดีอย่างไรและองค์กรใช้อาวุธอะไรที่จะนำพาให้กลุ่มคนเหล่านี้สามารถที่จะทำงานเกินเงินเดือนซึ่งเราจะมาพูดคุยกันต่อกับท่านทัดกรครับท่านครับในฐานะที่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าท่านทัดกรดูแลบุคลากรหลายร้อยชีวิตมากฉะนั้นจะมีทั้งกลุ่มที่ทำงานขมักเขม้นมากบางกลุ่มก็ทำบ้างหยุดบ้างนะฮะเราใช้เครื่องมืออะไรยุทธศาสตร์อะไรที่นำมาพัฒนาปรับปรุงองค์กรของเราและให้เรามีกลุ่มคนที่เป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งตอนนี้บอกว่าต้องมองกลับไปที่บริษัทตอนนี้มองเห็นท่านกรเป็นตัวอย่างนะครับและถ่ายทอดมาเป็นผู้นำผู้นำไปถ่ายทอดต่ออย่างไรที่เราจะมีบุคคลที่มีนิสัยเกินเงินเดือนในบริษัทไปทั้งหมดเลยครับท่าน
คำว่านิสัยทำงานเกินเงินเดือนเนี่ย เราไปมองว่าเงินเดือน
ครับ
เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่านิสัยคือการทำอะไรซ้ำๆอย่างที่เราเคยพูดไปก่อนหน้านั้น
ครับ
นิสัยประหยัดอดออม นิสัยทำงานเกินเงินเดือน
ครับ
เราจะต้องปลูกต้องฝังมันสามารถปลูกฝังได้นิสัยทำงานนั่นหมายถึงว่าในเนื้องาน
ครับ
เกินเงินเดือนนั้นหมายถึงว่าอาจจะเป็นเจ้าของบริษัทครับไม่มีเงินเดือนหรอกไม่ได้ตั้งเงินเดือนหรืออะไรที่เป็นแต่มันมีนิสัยที่ทำงานเกินที่คนอื่นที่เขาคิดว่าทำงาน8ชั่วโมงนะ
ครับ
แต่เราอาจจะทำงาน10กว่าชั่วโมงต่อวันอย่างผมนี่ทำงานแทบ24ชั่วโมง
ครับ อืม
นะครับหรือเวลาพักก็แทบจะ24ชั่วโมงเพราะเราทำการทำงานนั้นก็คือเหมือนเราได้พักผ่อนเราคิดว่ามีความสุขสนุกกับงาน
อืม ครับ
นะครับเราไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันหนัก
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า องค์กรนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถทำให้เขา ไปพร้อมกับเป้าหมายของบริษัทเรา
อืม
เราจำเป็นต้องปลูกฝังต้องคุยนะฮะ no meeting no success คือการประชุมการนั่งคุยกันเพื่อให้มีความเห็นจูนไปในเรื่องราวเดียวกัน
อืม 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 ครับ
สู่เป้าหมายเดียวกันดังนั้นเวลามีภาพลักษณ์ของเป้าหมายเดียวกันนั้นนั่นคือเนื้องานที่เขา เรียกว่ามีความเห็นชอบด้วยตัวเอง
อืม
เราให้ทีมงานของเราหรือตัวเรา
ครับ
ที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างคนจะเลิกสูบบุหรี่เขาบอกว่าเอ้ยเลิกสูบบุหรี่สิเขาไม่เลิกนะ
ครับ
แต่ถ้าเขาเห็นชอบด้วยตัวเองว่าเขาจะเลิก <laughs> วันนี้ฉันจะเลิก มันยังต้องต่อสู้กับตัวเองเลยแต่ถ้าความเห็นชอบด้วยตัวเองแล้วก็การควบคุมตัวเองได้เขาสามารถเลิกสูบบุหรี่ได้ด้วยตัวของเขาเอง
ครับ ครับ
วันนี้ถ้าเรามีทีมงาน และเราปลูกฝังลงไปว่าเป้าหมายเดียวกันนะ
ครับ
เรากำลังเดินไปตรงนี้นะแล้วปลูกฝังให้เขาเห็นชอบด้วยตัวเองว่านี่คืองานของเขานะ
ฮะ
งานเขาจะต้องลุล่วงบรรลุเป้าหมายก็คือทำให้เหมือนกองถ่ายทำต้องเสร็จภายในวันนี้นะ
ครับ
เนื้องานต้องไปแบบนี้เป้าหมายแบบนี้นะแล้วนั้น
ครับ
เราปลูกนิสัยความรับผิดชอบคืองานต้องเสร็จเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีเวลา
อืม
ว่าต้องตอกบัตร8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นต้องนู่นต้องนี่ คือเราเองตั้งเงื่อนไข
อืม
เขาก็จะมีเงื่อนไข
อืม
ถูกไหมเหมือนสหภาพมันก็จะมีเรียกร้อง
ครับ ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังพูดถึงความสำเร็จที่เป็นจริง
ครับ
ศาสตร์แห่งความสำเร็จที่ใหญ่กว่านั้นมันก็ต้องปลูกฝังนิสัยที่ทำงานเกินเงินเดือนผมเรากำลังพูดถึงภาวะผู้นำที่ไม่ได้ไปกินเงินเดือนเขาจริงๆหรอก แต่เราไปพูดถึงนิสัยที่ทำงานเกินเงินเดือนเกินกว่าคนอื่นเขาแทนที่คนอื่นเขาวิ่งไป8
อืม ครับ
ชั่วโมงแล้วพักแต่เราวิ่ง15
อืม
ชั่วโมงนะ
อืม
เหมือนว่าเราวิ่งไม่หยุดนะนิสัยทำงานเกินเงินเดือนแทนที่3 วันคนถึงจะไปถึงตรงนี้แต่ของเราวันเดียวถึง
ครับ
เกินเงินเดือนคือทำงานมากกว่าเขา
ฮะ
การลุล่วงของความสำเร็จก็เร็วกว่า
อืม
แล้วบวกกับนิสัยอื่นนิสัยประหยัดอดออม วันนี้งานเรามากกว่าเนื้อเงินเราก็มากกว่า
ครับ
เราก็นิสัยประหยัดอดออมเราก็จะประสบความสำเร็จดังนั้นคนที่อยากจะมีรถเบนซ์8 ปีกับสำเร็จแค่ปีเดียวได้รถเบนซ์มันจึงต่างกัน
อืม
ความสำเร็จอ่ะเพราะฉะนั้นเราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเหมือนอย่างเราถ้าเป็นแบบทำงานแบบตามเงินเดือน
ครับ ครับ
ตามเงินเดือนก็เงินเดือน10,000 20,000คุณทำงานกี่สิบปีคุณก็คูณไปเลย
ครับ ครับ
คูณไปเลยว่า10 ปี20 ปีคุณถึงจะเหลือเงินเท่านี้คุณใช้เท่านี้คุณจะซื้อบ้านเท่านี้รถเท่านี้
ครับ
โอ้โหบางคน100 ปีนะก็จะได้บ้านสักหลังหนึ่ง
ครับ
รถสักคันหนึ่งแต่วันนี้นิสัยทำงานเกินเงินเดือนเรากำลังพูดถึงว่า100
ฮะ
ปีนั้นนะมันจะ success ภายใน20 ปีนะ10 ปีนะ
อืม ฮะ
กับนิสัยตรงนี้เรากำลังพูดถึงความสำเร็จ
เราต้องมีรางวัลไหมสำหรับพนักงานหรือบุคลากรหรือผู้นำที่มีนิสัยการทำงานเกินเงินเดือน
เขาถึงมีระบบไง
ครับ
ระบบถ้าเป็นแบบว่าในองค์กรเครือข่ายก็จะมีแผนการตลาดถ้าใครขยันมากก็จะประ success มากขึ้น
อืม
หรือรูปแบบของผู้นำนั้นเนี่ยผู้นำในการบริหารบุคลากรถ้าเป็นสตาฟ
ครับ
เราเองเป็นผู้นำในการที่จะ ควักเพิ่มให้กับเขาในขณะที่เขามีนิสัยทำงานเกินเดือนซึ่งเขาก็จะมองเห็นไง
ครับ
โอ้โหคนนี้เงินเดือนขึ้นโอ้เขาทำแบบนี้เขาถึงเงินเดือนขึ้นแสดงว่าผู้
ฮะ ครับ
vision ของผู้นำเราเนี่ยเขารักคนแบบไหน
อืม
เขาก็จะเราเขาจะได้ตื่นรือร้นจะได้ตาหลิ่วตามไง
ครับ
ก็จะมีคนที่นิสัยทำงานเกินเงินเดือนมากมันอยู่ที่ผู้นำครับ
ครับ อือฮึ
ว่าคุณมีความยุติธรรมคุณมีการที่จะให้ รางวัลเขาไหม
เรามีการกำหนดยุทธศาสตร์ของการบริหารจัดการภายในองค์กรไหมฮะว่าจะต้องมีการกำหนดยุทธศาสตร์แบบนี้ เพื่อที่จะให้ธุรกิจของเรา
มันมีแน่นอนว่าไอ้นี่เรามีเครือข่ายนะ
success อืม
เรามีบุคลากรในด้านการขายการตลาดนะ
อืม
เราเป็นฝ่ายสตาฟเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องดูแลเขาแทนผมนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณดูแลดียอดการต่างเนี่ยการเติบโตขึ้นมาเนี่ยมากขึ้นกว่าแบบนี้แบบนี้เนี่ยอยากได้อะไรอยากไปท่องเที่ยวไหนอะไรต่างๆซึ่งผมก็จะมีให้นี่คือส่วนที่เรามีอยู่แล้ว
อืม ครับก็คือเป็นแผนการตลาดที่เรามีการเซตเอาไว้อย่างชัดเจน
ครับ ทั้งภายนอกภายในเลย
อื
ยึดทุกรอบวิถีทางเลยรอบตัวเราเลยครับ
ม ครับ
การที่จะขับเคลื่อนให้มันแบบว่า ไปด้วยพร้อมๆเพรียงกันเครื่องจักรเนี่ย
ครับ
ไม่ให้มัน error หรือไม่ให้มัน down
ครับ
นะครับมันจะต้องไปพร้อมๆกัน
ท่านครับเห็นท่าน active มากในการที่ทำงานซึ่งนิสัยการทำงานเกินเงินเดือนเนี่ยผมเห็นตัวอย่างจากท่านทัศกร เหนื่อยไหมฮะ
ผมมีความสุขกับมันนะ
ครับ
นิสัยทำงานเกินเงินเดือนทำทุกวันเราก็ไม่ได้มีความทุกข์กับมันนะมีความสุขกับมัน
ครับ
แต่ว่าการทำงานเนี่ยเวลาเราลุกไปอย่างผมนะลุกไปเนี่ยโอ้โหมันไปถึงบุคคลที่แบบรู้จักกับคนที่แบบใหญ่ๆโตๆ
ครับ
นะครับแต่เบื้องหลังเขาหรืออะไรมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเป็น
ครับ
นะฮะความถูกต้องความดีงามหรืออะไรต่างๆถ้าเรารู้ว่ามันเกินเลยไปนะฮะอย่างล่าสุดนี่ครับผมเพิ่งกลับมาก็ถ้าเกิดว่าจิตใจเราพลังเรานะครับหรือเราลุ่งโรจน์ขึ้นมาแล้วก็มีอะไรที่มันเข้ามาในเพื่อที่ทำให้เรามีปฏิฆะหรือทำให้เรามี
ครับ
ความ อะไรที่อย่างอาจจะเป็นเรื่องราวหรือ ทางราคะผู้หญิงหรืออะไรวิ่งเข้ามาผมวิ่งหนีเลยนะ
อืม
อย่างผมวิ่งหนีเข้าไปในวัดเนี่ยตั้งแต่วันอังคารเพิ่งกลับมาวันเสาร์
เหรอฮะ
ไปเดินจงกรม ไปปฏิบัติธรรมห่มขาวทานมื้อข้าวมื้อเดียว
อืม ครับ ฮะ ฮะ
แล้วก็ เพิ่มสติปัญญา
อือฮึ
เพื่อที่จะผลักออกไป
อือฮึ
แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็อบรมจิต
ครับ
แล้วก็วางแล้วก็ไปต่อกลับมาเพื่อไปต่อชาร์จแบตครับ
อือหือ
นี่คือสิ่งที่เราทำอยู่ครับ
นี่แหละครับต้องบอกว่าศาสตร์แห่งความสำเร็จเราได้เห็นการบริหารจัดการจากผู้นำจากเจ้าของบริษัทที่มีประสบการณ์โดยตรงเรื่องราวของการทำธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จแล้วศาสตร์แห่งความสำเร็จที่เราได้พูดคุยกันก็เป็นตัวแปรอีกหนึ่งเรื่องที่ท่านผู้ชมติดตามชมรายการสามารถจะนำเรื่องราวเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับตัวท่านเองหรือเป็นเจ้าของบริษัทก็นำเรื่องราวเหล่านี้ไปแก้ปัญหาในองค์กรของเราอาจจะมีรอยรั่วมีในจุดต่างๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นรายการของเราน่าจะเป็นรายการที่ตีแผ่แล้วก็เป็นวิทยาทานให้สำหรับทุกๆองค์กรที่กำลังประสบปัญหาอยู่ให้สามารถเดินผ่านปัญหาเหล่านั้นไปแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านทัศกรมากที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการในวันนี้ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับและนี่คือหนึ่งในศาสตร์แห่งความสำเร็จนิสัยทำงานเกินเงินเดือนซึ่งวันนี้เราได้ฟังเรื่องราวและบทสัมภาษณ์สำหรับท่านทัดกรได้ให้แง่มุมและมุมมองความคิดของผู้ที่เป็นเจ้าของบริษัทเอาไว้อย่างเด่นชัดมากซึ่งวันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่เราสามารถจะปรับการทำงานของเราให้เข้ากับธุรกิจที่เราทำอยู่และให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จทั้งในฝั่งของเราและเจ้าของบริษัทด้วยครับและช่วงท้ายรายการแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราครับบริษัท Go Cash Marketing จำกัดผลิตภัณฑ์เอ็มไซว่างเหวียนเป่าตาโกแคสผลิตภัณฑ์มาดาม 22 เสื้อผ้าพิธีกร by อัศวชัยและแน่นอนครับสถานที่ถ่ายทำสวยๆหรูๆวันนี้นะครับโรงภาพยนตร์เอสพนาซินิเพกงามวงวานแครายและสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับเราพบกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ